สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินก็สิพามา ก้นปู ไปอ้อมื้อแลง มานำกันหลายคนอยู่ค่ะ มานำกันสองสามสี่ห้าคน เดี๋ยวนี้แม่ยายเพี้ยนแล้วกำลังเศร้าไม่แห้งกินน้ำ โอ้ย ยายเพิ่งมา เป็นจังได โอ้ยจะฟ้าวจะฟ้าวสิดูบังดูเลิกบ่เลิกบ่เลิกบ่อุ้ย
บ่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 เลิกดอก
บาดที่โถย มาได้คักแท้ อีเพิ่งมาแม่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะเป็นจังไดมีเพี้ยนได้บ่
ว่า
อีพ่ออีแม่เอ้ยคู่ก็หน่วยงาม ปูก็ได้หลายปาดสะโถ ปาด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 
โอ้
เลี้ยน เจ้าหอดขวยมันไปเลย โอ้ยอย่าเฝ้าเด้อให้เบิ่งแหน่เลิกบ่ แม่เอ้ย เอาสั้นสายสาย โอ้ก็สิหลายคักแต่อยังมองเดียวมีแต่จะห้อยก่อน ปาดโธ่ แม่เลี้ยนแม่
ตัวใหญ่ซ้ำ
โอ้ยมันคือผู้เจ้าของผู้ก้นแต่พวกแน่ไตงบงบอยู่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยยายสินพามาเบิ่ง พามาขุดปูมื้อนี้ ปาดปาดไปดูจับขึ้นมาเบิ่งดู มันคือเจ้าของแท้
ว่าตัวแม่
ปาดโธ่ ทอหน้าเจ้าของอรด <laughs> ตัวปูไหม ตัวปูแม่เลี้ยนไหม ปาดโธ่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  มาเบิ่งขู่แม่เลี้ยนดู
ขายเบิดก่อน
ปาดโธ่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  อืดพวก
ค่ะไม่เสีย
ของแม่เลี้ยนก็ได้หลาย ของน้าหนูก็ได้หลายเปียพ่อแม่กันเลย นี่ได้โตบักใหญ่ บักใหญ่ อันนี้ของยายศิล ก็ได้อยู่ของบ่ได้หลายทอหมู เดี๋ยวจะเฝ้าให้เบิ่งรวมๆคูณได้เปียง เอามา มาร่วมคูดู
ว่ามีเมื่อนั่งเบิ่ง ว่าว่า
หลงคู่กันบ่เฮา
เอากูก่อน เอาออกนี่มันสวยงาม
ปาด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  ปืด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 
อุ้ยเรียกอะไรล่ะใช้ปูเรียก
ปืด
นั่นปูอยู่
พ่อแม่กัน
อะไร
เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งปูบ้านเฮาดูปูหน้าบ้านเฮา กว่า
เอาเอาเอาเนี่ยพูดนะ
ป้าเถอะโต
เอาบ่
มาหาคน มาหาคนได้หาคู่ เออของเก๋เพิ่งมาไหมเก๋เพิ่งมาก้นเลิกบ่เนี่ย เลิกบ่
บ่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 
บ่เลิกจักเม็ดเลยเนาะ
บ่เลิกจักเม็ดตาดเอาโลด
เฮ้ยอ่อนซ่อนเถอะดิเออมาเบิ่งได้อพี่น้องเอ้ย
ผู้เจ้าสิบ่กิน ผู้มีเรียน
ผู้ นี่หนูผิดตึ้งโอ้พี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ได้สามสี่คู่แล้วเบิ่ง อ่อนซ่อนไตยั่ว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 อยู่
เอ้ย
เฮ้ย อีด เนี่ย พวกไม่เลี้ยนว่าปับปับพ่อแล้วล่ะพอได้พุ่นไปแล้วเก็บเพิ่งมาไปแล้วพุ่นล่ะ ขึ้น
นี่ประมาณไหน
เฮ้ยเฮ้ย ป้ามาโพดแท้ป้าขันไปเมียเฮาบาดนี่ ได้พ่อกินแล้วเมียบ้าน
เมีย เมียบ้านเมียบ้าน
พ่อแม่เอ้ยไปไม่เลี้ยนป้าเฮาไปอ๋อใส่ผักซี่ หอมหอม เอ้ย แม่สินกะ สิพามากวนปูซ้ำนี่ล่ะ ได้หลายแล้วเสียวไปเฮ็ดกินแรงก่อนบัดนี้ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนี่นะจ้า สวัสดีค่ะ